คุณหมอที่คุณน้องคือหลวงลูกตามนะวันนี้นะให้ตามมาทำน้ำมนต์ทำปัญญาเป็นที่เสียใจลูกหลานรวมน้ำรวมใจกันเดียวตั้งหน้าตั้งใจบูชาตาเลยตั้งไฟเข้าต้อง ลูกหลานบูชาดันที่ต่อไปโดยเจ้าเรื่องมารับมารองในวันนี้นะซึ่งป่าจางกาบานกาจองเป็นที่เป็นใจ แต่เป็นอะไรได้ทำขึ้นจากในบ้านเราไม่ให้กันเลย เออปิดปากกัดสั่งลูกหลานก็มาลาตัวโตเจ้าเรื่องอย่างตังตัวอย่างตังอย่างโตลูกหลานก็มาวอนโอนอนตำรับเป็นพยาตัวก็มาที่นี่ตั้งแม่นางธรณีก็มาเวทนายไว้กับตัวกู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 จะเกโดยอาคมทุ่งปรุงดูใต้บาดาลจีหม้อตำหมดเป็นกูหม้อตำละตังไล่กูเต็งตำวายด้วยเกียรติธรรมและได้ตำดังต้องทนจ้างขึ้นนะตั้งมีบาทกูน้องหม้อเต้าน้ำตั้งกรรมยันออกไปน้ำตั้งกรรมยันออกไปน้ำตั้งกรรมยันออกไปได้ยังมีตาหูตูดตะไว้ หวานคุณหมอที่คุณน้องคือหลวงลูกตามนะวันนี้นะให้ตามมาทำน้ำมนต์ทำปัญญาเป็นที่เปลี่ยวใจลูกหลานรวมน้ำรวมใจกันเดียวตั้งหน้าตั้งใจบูชาตาเลยตั้งไฟเข้าต้อง ลูกหลานบูชาดันที่ต่อไปโดยเจ้าเรื่องมารับมารองวันนี้นะซึ่งป่าจางกาบานกาจองเป็นที่เป็นใจ แต่เป็นอะไรได้ทำขึ้นจากในบ้านเราไม่ให้กันเลย เออปิดปากกัดสั่งลูกหลานก็มาลาตัวโตเจ้าเรื่องอย่างตังตัวอย่างตังอย่างโตลูกหลานก็มาวอนโอนอนตำรับเป็นพยาตัวก็มาที่นี่ตั้งแม่นางธรณีก็มาเวทนายไว้กับตัวกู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 จะเกโดยอาคมทุ่งปรุงดูใต้บาดาลจีหม้อตำหมดเป็นกูหม้อ
โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังกะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเจสัพพพุทธานังอักขปัตโตปโม ดติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปดักขินังกายกัม วาจากัมมังปะดักขินังปะดักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปดักขินาปดักขินานิกัตตวานะ ตัตเตปดักขิเน โอมนะโมเลสักยา
คุณหมอที่คุณนับถือลูกตามนะวันนี้นะให้ตามมาทำน้ำมนต์ทำปั้นจางเป็นที่ใจลูกหลานรวมรวมใจกันเดียวตั้งหน้าตั้งใจบูชาทานเลยตั้งไฟเข้าต้อง ลูกหลานบูชาดันที่ต่อไปโอ้เจ้าก็ได้มารับมาร้องวันนี้นะซึ่งป่าจางก้าบานได้เจ้าเป็นที่ใจ นะเป็นอะไรได้ทำขึ้นจางไม่มาเราไม่ให้กันเลย เมื่อพิดบานปัดสั่งลูกหลานเข้ามาลาตัวโตเจ้าก็ได้ตัดยาเลยตัดยาต่อ
ติสุนัข
ลูกหลานก็มานอนนอนนอนตำรับเป็นพยาตอนก็มาที่นี่
ลังสุ
ตั้งแม่นางตอนนี้ก็มาเว้นนายควายกับตัวกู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 จะเกตัวอาคมชุ่มรุ่งดูตายบาดาลถือหม้อตำหมดเป็นกูหม้อตำละดังไล่ผู้เต็งตำวายด้วยเกียรติธรรมและได้
ติตังสุ สุหิ พระมจาริสุปดักขินังกายกัม
รับต้องคน จางขึ้นระนาตั้งบินบาทตรงของเต้าน้ำตั้งกรรมยันออกไปน้ำมันกรรมยันออกไปน้ำตั้งกรรมยันออกไปได้อย่างนี้ตามผู้โตสวาย
วาจากัมมังปดักขินังปดักขินังมโน
โอมนางจางโอมนางโอมนางจางบันตองวันนี้กูจะประกันเจ้าแม่เจ้าอยู่ในป่าดงดอน
มังปณิทิเตปดักขินาปดักขินานิกัตตวา
ข้ามวยข้ามนิ้วข้ามวยข้ามนิ้ว
เอนะ
โอมนางจางโอมนางโอมนางจางบันตองวันนี้กูจะประกันเจ้าแม่เจ้าอยู่ในป่าดงดอน ข้ามวยข้ามนิ้วข้ามวยข้ามนิ้ว
เอวังตวังวิจโย
โอมนางจางโอมนางโอมนางจางบันตองวันนี้กูจะประกันเจ้าแม่เจ้าอยู่ในป่าดงดอน ข้ามวยข้ามนิ้วข้ามวยข้ามนิ้ว โอมนางจางโอมนางโอมนางจางบันตองวันนี้กูจะประกันเจ้าแม่เจ้าอยู่ในป่าดงดอน ข้ามวยข้ามนิ้วข้ามวยข้ามนิ้ว โอมนางจางโอมนางโอมนางจางบันตองวันนี้กูจะประกันเจ้าแม่เจ้าอยู่ในป่าดงดอน ข้ามวยข้ามนิ้วข้ามวยข้ามนิ้ว โอมนางจางโอมนางโอมนางจางบันตองวันนี้กูจะประกันเจ้าแม่เจ้าอยู่ในป่าดงดอน ข้ามวยข้ามนิ้วข้ามวย
เตปดักขินาปดักขิ